หยุดของเรานะคะ วันที่สิบห้านะคะ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางแล้ว กับรถอีห้างสิบกว่าปีของเรา สิบ เกือบยี่สิบปีแล้ว รถมอเตอร์ไซค์คันนี้ ไปดูซิมันจะแรงขนาดไหน
แม่คะอันนี้คืออะไร
คนขับ
นี่คืออะไรอะแม่
จ้า
แม่คะ
อ้วนเบาๆ
นี่นี่มันหายไปไหน
เอาขึ้น
อ่าหนูนั่ง
ขึ้นตรงกลาง
นี่จ้า
ขึ้นขึ้นข้างหน้าไม่ได้ อ้วนไปทางนี้ เกรงใจหัวหน้า อ่ะ
เดี๋ยวพาไปทางลัดนะ
เบาเบา ไปแล้วค่ะ อู้เบาๆ
เห็นอะไรอ่ะ
อ่าฟังแค่เสียงกะลู วันนี้จะพามา เราสามคนนะคะกับหมาตัวหนึ่งนะคะ
แล้วก็พี่ตันด้วยแต่ว่า
จะไปจูงวัวกลับบ้านค่ะเอาวัวเข้าคอกค่ะ
แต่ว่า
ตาไม่อยู่นะคะ
วันนี้เวลา ตอนนี้เวลาสี่โมงกว่าๆนะคะกับแดดแบบเปรี้ยงๆอย่างนี้เลย
ขนาดหมายังร้อนเลยค่ะ
เรา เดินมาจากบ้านนะคะใช้ เวลาประมาณ สิบห้า
สิบห้าถึง
สิบห้านาที
ยี่สิบนาที
สิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะคะมาตามหาวัวเราก่อนนะคะว่า พ่อเรา มัดไว้ตรงไหนเพราะว่า คนที่เอาวัวมามัด ไว้กับคนที่มาเอานะคะ
ไม่รู้นะคะ
ไม่รู้ตำแหน่งของวัวว่า
คนที่มาเอาไม่รู้
ตาพลเอาวัวไป ผูกไว้ตรงไหนนะคะ เดี๋ยว จะพา ไปตามหา วัว ฝูงหนึ่งของเราเพื่อที่จะเอาเข้าบ้านนะคะ ตอนนี้แดดสี่โมงที่
เปรี้ยงมาก
ที่บ้านเรา คือก็ยังแรงอยู่นะคะมันแดดแรงมากเลย
ดำหมดเลย
ร้อนร้อนแบบ ร้อนแบบเผาอะ ไอตัวน้อยๆนี่ก็ยังวิ่งได้ ตัวม้าหมานี่คือ
ขนาดไม่ได้เดินนะคะเนี่ย
หิวน้ำแล้วจ้า เออเดี๋ยวไปตามหาวัวกันก่อนนะคะ
เปรี้ยวเด้แก้วขมิ้น
อันนี้มะม่วงแก้ว
แก้วขมิ้น แก้วขมิ้น แม่ สมควร แม่
ฮะ
ไอ้ไข่มดแดงเยอะมากเมื่อกี้มดแดงก็เยอะเหมือนกัน
อย่าพึ่งตอนนี้หาวัวเราก่อน วัวเราอยู่ไหน ขี่ไป สมาชิก
มาหาฉี่เป็นสีส้มเลยอ่ะ ไป
โอ้ มันร้อนเด้
ไป
หมามันร้อนเด้
แม่มันร้อนไง นั่นแม่ตุ้ย
เจอแล้ว เจอวัวเราแล้ว
หวานหนูแม่ตุ้ยนั่น
เจอวัวแล้วแล้ว แต่เราไม่รู้นะว่ามันมีกี่ตัว ทั้งหมดกี่ตัว โอ้สระนี้ใหญ่จังแต่ก่อนไม่ไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ
หิวมาก
ทุกคนคะตอนนี้เราเจอวัวของเราแล้วนะคะทั้งหมด มีอยู่
สิบตัว
สิบตัวค่ะ สิบตัวแต่ตอนนี้เกิดปัญหาแล้ว เราจะไล่วัวไปทางไหนดี เพราะเราไม่เคย มาไล่วัวสักทีเลย ตอนนี้ กำลังสืบหาว่า จะไปทางไหนดี
คุณตาพลก็ไม่บอก มามอบหมายให้พวกฉันมา
อ้า ไหนเราไป
ไก่ตดไก่ตด
หมวกก็ไม่ได้มา ร้อนก็ร้อน
ร้อนก็ร้อน จักรยานก็ต้องเดินกลับมาเอาใหม่อีกถ้าขึ้นไปทางนั้น
ร้อนจ้ะ จักรยานอยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ต้องไล่วัวไปก่อนอีกทางหนึ่งแล้วกลับมาเอาจักรยานอีกทีหนึ่งค่ะ ไปเถอะค่ะ
โอ้ทำไมแม่งอยู่ตั้งแต่นู้น
เด้งเต้าข้างหน้า สงสัยตรงเพลานี่นะเตาเพลานี่
อืมนั่นไงทางอะ
แต่จักรยาน
ตอนนี้เราก็ได้ไล่วัวกันอยู่นะครับ เดินอยู่หลังสุดเลย ท้อจัง ครับ ต้องถือต้องถือหน่อย ไปไปอย่ากินของเขาไป
สาราเครื่องมันดีดีนะเนี่ย ไปเดินเร็วๆหน่อยให้ทันกันนะ โอ้ย โอ้ย
อ้วน
อะไร โอ้เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้ว
ต้องถือ พี่ตีวัว
นู่นไอตัวข้างหน้าน่ะมันเดินดุ่มๆไปหนึ่งตัวมันไปข้าง
แม่แม่ไปก่อน